กันจอมพลังแฉขอทานเขมรจ่ายเงิน สองพัน แอบลอบเข้าไทยรอบสองค่ะด้านแม่ขอทานหวังลูกให้ได้เรียนหนังสือในไทย สถานการณ์แรงงานในปัจจุบันจำนวนแรงงานและก็แรงงานข้ามชาติในระบบพุ่งสูงกว่า สามจุดหก ล้านคนนะคะ แต่อาจมีแรงงานนอกระบบหรือที่เรียกกันว่าผิดกฎหมายแฝงอยู่อีกจำนวนมากค่ะ ข้อมูลล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้ให้เห็นว่าไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขสำหรับคนต่างด้าวในจังหวัดชายแดนสูงถึง เก้าหมื่นสองพันแปดสิบสาม ล้านบาท โรงพยาบาลหลายแห่งประสบปัญหาไม่สามารถเก็บเงินค่ารักษาจากชาวต่างชาติได้เกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะของยอดค้างชำระทั้งหมด ซึ่งก็มีคนต่างด้าวเข้ารับบริการในสถานพยาบาลชายแดนสะสมกว่า สามจุดแปด ล้านครั้ง และกระทรวงสาธารณสุขตรวจพบชาวต่างชาติมีภาวะป่วยหรือเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน จากจำนวนชาวต่างชาติในไทยกว่า ห้า ล้านคนค่ะ และยิ่งทำให้เกิดการต่อต้านเข้าไปอีกนะคะ เมื่อมีเสียงแย้งว่าภาษีคนไทยควรจะยกระดับคนไทยก่อน ระบบการศึกษาไทยใช้เงินภาษีของคนไทยถูกสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศ แต่ว่าวันนี้ค่ะกลับเกิดสถานการณ์ที่แรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งเข้ามาด้วยวีซ่าแรงงาน แต่ว่าไปเรียนต่อกศนปวช หรือว่าแม้แต่ระดับปริญญาตรี หลายคนเนี่ยไปทำอาชีพอิสระทำงานนอกเหนือจากเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด แม้จะบอกว่าจ่ายค่าเรียนเอง แต่ความจริงก็คือค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐ มีเงินอุดหนุนจากงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งก็คือเงินภาษีของคนไทย นั่นก็หมายความว่าทรัพยากรที่ควรใช้ยกระดับคนไทยกำลังถูกใช้เพิ่มศักยภาพให้แรงงานต่างด้าว ในขณะที่คนไทยจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงโอกาสเดียวกัน และก็ยิ่งสะท้อนถึงความล้มเหลวเข้าไปใหญ่นะคะ เมื่อทางด้านของคุณกันจอมพลังค่ะจับได้ว่ากลุ่มขอทานเขมรแม่ลูกที่ทีมงานตนเองเนี่ยเคยได้ผลักดันกลับกัมพูชาในช่วงสู้รบ มาในวันนี้ค่ะกลับปรากฏตัวมานั่งขอทานตามเดิมกลางกรุงเทพมหานคร เพียงแค่จ่ายเงินให้นายหน้าและก็ลักลอบเข้ามา เพราะว่าชาวเขมรคนดังกล่าวบอกว่าอยู่กัมพูชาเนี่ยลำบากมาก ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ว่าทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะ ก็ได้ประสานหน่วยงานเพื่อส่งกลับไปกัมพูชาเหมือนเดิมแล้ว โดยได้โพสต์ข้อมูลหน้า เฟซบุ๊ก นะคะ ระบุว่าแม่ชาวกัมพูชาพาเด็กสองคนมานั่งขอทาน เด็กสองคนไม่มีเอกสารอะไรเลยแม้แต่ใบเกิด แม่บอกว่าพ่อของน้องเป็นคนไทย เคยขับวินอยู่ที่อโศก น้องไม่ได้เรียนหนังสือ หากพ่อน้องมีจริงช่วยทักมาหาผม หรือช่วยกันส่งต่อตามหาด้วยครับ ตอนนี้น้องกำลังถูกส่งกลับกัมพูชากับแม่น้อง พูดไทยได้ น้องอายุสี่ขวบแล้วก็เจ็ดขวบ โลกมันกลมผมมาแวะกินข้าวแถวสุขุมวิททีมงานผมไปเห็นหญิงและเด็กสองคนหนังขอเงิน ซึ่งหน้าก็คุ้นมาก เลยเข้าไปคุยจึงรู้ว่าเป็นคนกัมพูชา เคยถูกทีมผมรวมกับตำรวจจับส่งกลับกัมพูชาตอนช่วงสู้รบ ผมได้ถามว่ากลับมาได้ยังไงเขาบอกว่าจ่ายครอบครัวละ สองพัน เดินมาธรรมชาติโผล่แถวตลาดโรงเกลือแล้วก็มีรถรับส่งเข้ามาถึงกรุงเทพเพื่อพาน้องมาเดินปล่อยของและนั่งขอเงินแม่พาน้องมาเดินได้ตังค์อยู่ สองพัน แม่อยากให้ลูกเรียนที่ไทยเพราะที่เขมรลำบากโดยแม่อ้างว่าน้องคนโตพ่อเป็นคนเวียดนามแต่ไม่มีเอกสารส่วนคนเล็กพ่อเป็นคนไทยและไม่มีเอกสารเช่นกันตอนนี้ตำรวจได้นำตัวไปที่สวนลุมพินีแล้วผมฟังแล้วก็สงสารเด็กนะถึงจะเป็นเด็กเขมรแม่พามาลำบากไม่ให้เรียนผมเลยให้ทีมงานซื้อขนมนมตามที่น้องอยากกินแล้วฝากเงินไว้ให้น้อง หนึ่งพัน เพื่อหาอะไรกินระหว่างรอส่งกลับเมื่อคืนเช็คแล้วนะครับแม่มีลูกแค่สองคนแต่เด็กไม่ได้เรียนทางกัมพูชาน่าจะหาที่เรียนให้น้องคนไทยอ่านบ้างต้องแปลไทยอีกทีแม่เนี่ยโดนจับแล้วอยู่ระหว่างรอส่งกลับเขมรกับเด็กก็คือถูกส่งกลับทั้งสามคนนะคะไม่ได้อยู่ที่ไทยค่ะ ขณะที่กระแสโซเชียลเองนะคะก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าดูสภาพเด็กแล้วไม่ได้อดเลยมีคนเลี้ยงให้อย่างดีเด็กดูสะอาดสะอ้านไม่เหมือนแม่เลยไม่ด่ามานะแค่สงสัย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนเนี่ยให้ความเห็นว่าเด็กก็คือเด็กที่บริสุทธิ์คนไทยใจดีแม่เลยรู้ช่องทางทำมาหากินแบบไม่ต้องเปลืองอะไรเลยสงสารน่าจะต้องให้ส่งกลับเพราะนึกถึงเด็กไทยที่ด้อยโอกาสมากกว่าเด็กต่างด้าวอีกหลายคนที่พ่อกับแม่พามาทำแบบนี้รู้ไหมเขากลับไปบ้านเขาหลังใหญ่มากใส่ทองเต็มตัวเพราะเราเคยมีเพื่อนแบบนี้ตอนนี้อพยพไปนิวซีแลนด์กันแล้วเขามีช่องทางเพราะมีญาติก่อนไปเนี่ยพาลูกๆมาขอทานในไทยจนรวยแล้วมีโอกาสไปประเทศที่สามส่วนคนไทยและเด็กไทยที่ด้อยโอกาสก็คงจะเป็นแบบนี้ถ้าเรามัวแต่มองเด็กชาติอื่นเอาเด็กไทยให้มีโอกาสเรียนฟรีจริงๆสักทีและชื่นชมคุณกันที่มีเมตตาต่อครอบครัวนี้นะคะแม้ว่าเราจะรบกันก็ตามคนไทยมีจิตใจดีมีเมตตาคำนี้ใช้ได้เสมอค่ะ
พูดไทยชัดมากเลย
เกิดที่ไทยครับ
เกิดไทยเหรอ เรียนไทยด้วยเปล่า เรียนไทยด้วยเปล่าแม่ ฮะ
ลูกหนูเรียน
ไม่ได้ยินอ่ะ
เรียน
เรียนที่ประเทศไทย แล้วแม่เป็นคนประเทศอะไร
ลูกครึ่งเวียดนาม
ลูกครึ่งเวียดนาม คนไทยป่ะ เป็นคนเวียดนามเหรอ ลูกครึ่ง เวียดนามกับประเทศอะไร เวียดนามกับเขมร แล้วมีบัตรประชาชนของประเทศอะไร ไม่มีบัตรประชาชนของทั้งเขมรทั้งเวียดนามก็ไม่มี แล้วตัวเล็กเกิดประเทศอะไรลูก
เกิดอยู่โรงพยาบาลจุฬา
อะไรนะ
อยู่โรงพยาบาลจุฬา
โรงพยาบาลจุฬา มีแฟนมันเป็นคนไทยเหรอ แล้วแฟนไปไหนอะ
เลิกกันนานแล้ว
ฮะ เลิกนานแล้ว หน้าตาน่ารักจังเลยหนูลูก แล้วมานั่งงี้บ่อยไหม เบาไฟดิ
ไม่ได้มา
ไม่ค่อยได้มา คราวที่แล้วได้กลับไปรอบนึงแล้วป่ะ กลับไปที่ไหน
กลับไปเขมร
อ๋อ ก็แปลว่าเราเป็นคนเขมรใช่ไหม ก็คือ อ๋อ เขากลับส่งไปที่นู่น แล้วเรากลับมาไงอ่ะ
หนูมา อลัน
มาไงนะ
หนูมาจากอลัน
มาจากอารัน ได้เรียนไหมลูกตัวเล็ก
ไม่ยังยังยังไม่ได้เรียน
อายุเท่าไหร่แล้ว
สามขวบ
สามขวบยังไม่ได้เรียนไปเรียนวันไหนลูกล่าสุดไปเรียนมาวันไหนครับ ไม่ได้ไปเรียนนานแล้วใช่ไหม หนูอายุเท่าไหร่ลูก แปด แปดขวบ เอาแล้วทำไมไม่ให้ลูกไปเรียนหนังสือ
ตอนนี้เขา เขายังไม่รับ
เขายังไม่รับ คือจะให้ลูกมาเรียนที่ไทย แล้วลูกมีบัตรไหม
ยังไม่มีบัตรตอนนั้นหนูเลิกกับแฟนไงแล้วประมาณตุลาเขาไม่ทำบัตรให้
ไม่ทำบัตรให้แล้วลูกมีบัตรของประเทศเขมรไหม ฮะ ลูกไม่มีบัตรไม่มีสัญชาติอะไรเลย แล้วตัวเล็กเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน แล้วแฟนติดต่อได้เปล่า
ไม่ได้เพราะเขา เขามีใหม่แล้ว เขากลับไปประเทศเขาแล้ว
กลับประเทศเขาแฟนเป็นคนประเทศอะไร
ประเทศไทยแต่ หมาย คนเขาลูกครึ่งลาวเขมร
ลูกครึ่งลาวเป็นคนลาวใช่ไหม ไม่ใช่คนไทย
ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งเหมือนกันลูกครึ่งเหมือนเราเราเป็นครึ่งกัมพูชากับเวียดนามแต่เรามีบัตรของกัมพูชา
ไม่มี
เอาแล้วทำไมเขาเลือกส่งเรากลับกัมพูชาไม่ส่งกลับเวียดนามอ่ะ
ก็เออหนูอยู่เขมรตั้งแต่เด็ก
อยู่เขมรตั้งแต่เด็กเคยโตที่เวียดนามไหม ไม่เคยก็เป็นคนเขมรนั่นแหละ แล้วพาลูกมานั่งงี้ได้วันกี่ตังค์
หนูไปขายหมากฝรั่ง
ฮะ
หนูเดินขายหมากฝรั่ง
ขายอะไรนะ
ขายลูกอม
ขายอะไรขายอะไร ทีนี้ ขายกี่ตังค์
ขายสามสิบ
ขายสามสิบบาทต้นทุนมาเท่าไหร่
เอ่ออันนี้วันละสิบห้าบาท
แล้ววันนี้ได้ตังค์กี่บาทแล้ว
หนูเพิ่งมา ขายได้สามสี่ร้อย
เคยกลับไปตอนสงครามใช่ไหม ตอนนั้นกลับไปตอนสงครามเนี่ย แล้วกลับไปทำอะไรอยู่ที่เขมรนะ
ตรงนั้นลูกหนูก็เรียนไม่ได้ ไม่มีบัตรเหมือนกัน
แล้วกลับไปทำอะไรที่เขมรนะ ตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
ไม่ได้กลับไปอ่ะกี่เดือนอ่ะกลับไปทำอะไร
ก็หนูไปขาย หนูไปขายของอยู่ตลาด
ขายได้ป่ะ
ขายไม่ได้
ไม่ได้แล้วเราพูดภาษาเขมรได้ป่ะ อ๋อพูดได้ใช่ไหม เออ ทำไมเรากลับมาประเทศไทยได้อ่ะกลับมาทางไหน
กลับ กลับ
กลับมาอารัน ใครพามา
มาเอง
มาเอง เดินมาเองเหรอ
ไม่หนูนั่งรถ
เรารู้ทางเหรอ
ไม่รู้ทางหนูก็
ไม่แล้วเราข้ามจากเขมรนะมานี่ได้ไง เรางี้หนูหนูคุยกับพี่ตรงๆนะหนูอย่าเหลี่ยมอย่าโกหกนะ รู้ป่ะถ้าหนูเหลี่ยมหนูโกหกเราคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เราคุยกันตามความเป็นจริงอ่ะเรากลับมาได้ไง
ก็มีรถ มาให้ตังค์เขาเขาก็ส่งมา
โอ้สวัสดีครับผม โอ้
น้องมานั่ง
มาเองเลย
ไหนน้องมานั่งโอ้จะมากินข้าวเนี่ยแล้วเด็กมาเจอพอดี จังหวะเราจะได้เจอกันอีกรอบกลับไปรอบนึงแล้ว ใช่ป่ะ
อันนี้เป็น คนอะไร
คนกัมพูชา
กัมพูชา
กัมพูชา
กัมพูชา ลูกสองคนเหรอ
งี้
อ๋อ
เรากลับไปอ่ะ ถ้าเราเดินกลับมาทางป่าเราเดินกลับมาเองไม่มีคนพาเรามาใช่ป่ะ มีป่ะ มีป่ะ
ไม่มี
แล้วถ้าพี่ให้เราพาพี่เดินกลับไปฝั่งเดิมอะเราพากลับถูกป่ะ
จำทางไม่ได้
แต่เราจำทางข้ามมาได้ แต่เราข้ามทางกลับไม่ได้
ไม่ใช่เออแต่ว่าคนเจ้าของรถอะ
ไม่เรามาจากเขมรนะเรามายังไง เดินผ่านป่ามา
หนูเดินตามตามเขามา
ก็แปลว่าจ้างคนพามา จ้างมาเท่าไหร่
สองสองพัน
สองพันต่อคนเหรอหรือทั้งหมดสองพัน
หนึ่งครอบครัว
หนึ่งครอบครัวสองพันคนที่พามาเป็นคนเขมรหรือคนไทย
คนไทย
ฮะ แล้วคนไทยเขารู้ทางได้ไงอ่ะ
เขารู้แล้วว่าเขา
เราติดต่อกับคนไทยคนนี้ยังไง
เออ ตอนแรกก็ ไปถามเขาไงเขาก็เคยส่ง
สองครับ
เขาก็เคยส่งเขมรมาเยอะ
เราส่งไทยเราคุยกับเขาที่ไหน
งานเยอะเลย
ๆอยู่เขมร
ก็แปลว่าคนคนนี้อยู่ที่เขมร
ก็เมื่อกี้ไป
มีคนติดต่อให้ก็เขมร
เห็นฝรั่งร้อน
ฮะ
ยาย
มีคนติดต่อให้หนูก็เป็นเขมร
ไปเกิดเมียก็แกล้งมั่วอะไร
คนติดต่อให้เราก็เป็นคนเขมร
ไม่รู้ใครเมา
แต่คนพามาก็เป็นคนไทย
คนพามาเป็นคนไทยแล้วเราตอนนี้ตอนที่เราคุยกันเนี่ยเรามีเบอร์กับเขาไหม
ไม่มี
แล้วมีติดต่อกับใคร
ก็เอ่อคนขับรถวินอยู่เขมรนะ
แล้วเราออกมาออกมาทางไหน
ก็
ปอยเปตเหรอ
ใช่ค่ะลงเรือไง
อะไรนะ
ลงเรือ
ออกมาตรงตลาดโรงเกลือ ถ้างี้พี่พาให้เราพาไปจี้จุดตรงที่เราออกมาได้ปะ
จำทางไม่ได้
จำไม่ได้
เขาปิดไฟหมด
อืมพี่เดี๋ยวรถมา
ยังไงนะ
เขาปิดไฟหมดไง
ไอ้ตรงซอยเบียดหน่อยมันมีขอทานกับมีมูลนิธิ
เราปิดไฟหมด ตอนออกมารูเราจำไม่ได้เลยว่ารูไหน
กัน
แล้วออกมากลับไปแล้วกลับมาอีกไหมเนี่ย
ฝรั่งเขา เขาอยู่ตรง
ไม่ให้ความร่วมมือเลย
หน้าศาลเจ้า มันมีเด็กด้วยสามคน
สงสารลูกนะ
หนูอยากให้ลูกเรียนที่นี่
อยากให้ลูกเรียนที่ไทย